ฮึบ ฮึบ รู้จริงเรื่องเราคือใคร โอเคตาย เฮ้ยวิ่งเข้าบ้านเข้า เฮ้ยโอ้ไม่ทัน ตายไปแล้ว เฮ้ย เกิน เกือบตาย โอเคผมเพิ่งนึกได้เสียงเลื่อยใบเลื่อยอาจจะเสียงดังใช่ไหม ก็นั่นแหละ ผมก็เลยปิดเสียงระบบเรียบร้อย เฮ้ย เกือบตาย เอ้ย เหมือนไอ้ลืมกระโดด ทำไมเจ้าแมงพวกนั้นถึงไม่กิน ช่างน่าเศร้าใจยิ่งนัก no ในที่สุดคุณผู้ชมเราก็ทำได้แล้วเราต้องกระโดดให้ได้ ฮึบโอเคยอดเยี่ยม ฮึบโอ้ โอ้เกือบตายเกือบตาย ใบเลื่อยบ้าเฮ้ย เรากลับทางนี้ใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยจุ๊บปุ๊บ โอ้โช จับอ่ะ เฮ้ยไม่ทันเว้ย โอเคเอานะ โจ โชคดีที่ยังรอด ฮึบ ฮึบ นี่ไงผมลืมกล่อง ฮึบ นี่คุณผู้ชมเราต้องทำอย่างนี้ แล้วลากกล่องขึ้นมา ผมก็ลืมจริงๆเอา ผมก็โดดอ่ะ ฮึบทันแน่ทันฮึบ งอ อัจฉริยะ แค่เห็นก็รับรู้ถึงการแอคำตอบปริศนา ฮึบ ฮึบ โอ้โช อีกแล้วเหรอ เฮ้ยเว้ยมา เอ้ย แค่นี้ก็ตาย ปีนขึ้น เฮ้ยจู ลุ้นระทึก โอเคยอดเยี่ยม ตอนนี้ก็เสียงค่อนข้างสงบ ใส่เสียงระบบให้ เป็นไงเทคนิคนี้ ซึ่งข้างในนี้ผมลงไปแล้วก็ ลงไปก็ได้ achievement ก็นะไม่มีอะไรหรอกข้างในนั้นมืดตื้อ sorry ฮึบ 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 ฮึบฮึบจ้าโอ้ ในที่สุด โรงงานจริงๆด้วย ถ้าในเกมเริ่มมีเสียงดังผมจะปิดเสียงระบบทันทีนะ ใช่เสียงดังละ ปริศนานี้ทำงี้ป่ะเนี่ย เขาจุบ ปีน ผมตื่น <laughs> ตอนนี้ก็ตี 3น่าจะครึ่งหรือเปล่า ฮึบ ดูนาฬิกาก่อน ตี 3:24ฮึบ ฮึบ โช จะเพิ่งปีน นี่ เราก็เอาสิ่งนี้มา แล้วก็ฮึบ วิ่ง ปีน ยังก็ไม่ทันหรอก เฮ้ยโอ้นึกว่าจะโดนหนีบหัวซะแล้ว ฮึบ ผมปิดเสียงระบบเลยใช่ไหมไอ้ตรงนี้เสียงดังแน่นอน โอเคผมปิดเสียงระบบเรียบร้อย ฮึบ เนี่ยคุณผู้ชมผมเล่นถึงข้างหน้านี่เองเฮ้ยจะปึ๊บโอ้โหตกไม่มีตาย ฮึบเดี๋ยว เอามาไหนๆก็ไหนๆละขึ้นมาทางนี้เลย ฮึบ แล้วเอากล่องลงไป โชว์ โอเคดันไปข้างหน้า ฮึบ โอ้กล่องค่อนข้างหนักแฮะ <laughs> ดันติดไปหน่อย ฮึบโอเค ฮึบโอเคทันอยู่เว้ยทันอยู่ทันอยู่ ก็ น่าจะใกล้ถึงแล้วมั้ง เฮ้ยโยโอ้เกือบตาย ฮึบ ฮึบ ไอ้ตรงนี้แหละคุณผู้ชมที่ผมเล่นถึง ซึ่งมันให้เราดัน ใช่ไหมตรงนี้หรือเปล่า ที่จะมีเหมือนเป็นประตู อ๋อนี่ไง เนี่ยเดี๋ยวมันจะหล่นทับผม อย่า แถวมันมืดมาก ไอ้ <laughs> ตรงนี้เขาแล้วผมยืนตรงนู้นผมตายเลย นี่มาละมาละ ฮึบ รอบนี้สิได้แน่ เรากดปุ๊บไปเลย ฮึบ ฮึบโอเคได้ละได้ละ โอ้ ปุ่มอะไรเนี่ย แย่ละ โอเคเข้าใจละเข้าใจละ ไต่ขึ้นไต่ขึ้น ตายตายตาย เอางี้ก็ได้ ฮึดโจ เฮ้ยโจ เกือบไป มาให้เราทำอะไร อุ้ม มีด้วยอ่ะ ฮึดโจ ไม่ ถามจริงใครจะไปรู้ โอเคผมเข้าใจปริศนาละ